ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ อำเภอโนนสูงโคราชเองครับ มาวันนี้พามาดูอ่า เขาไถที่ เตรียมปรับดินจะไถนาหว่านเขา แต่ฝนเพิ่งตกมาเลยสองวันครับ แต่ว่าเขาก็ไถก่อนหน้านั้นนะครับ ก็ ที่ทางตรงไหนไถได้ก็ไถฝนตกมาสองวันสามวันเนี่ยก็เริ่มเห็นไถกันหลายหลายหลายเจ้าแล้วครับนี่ครับ นี่อยู่บ้าน บ้านสำโรง สำโรงตำบล ตำบล
ดอดไร่
ตำบลจันอัด
นั่นนี่
อำเภอโนนสูงครับเองครับนี่มาดูฟังนี่ครับ นี่ครับ
แถวนี้ดินเค็มไหม
อันนี้ก็เค็มครับ
เค็มนี่ทำไมดูว่าเค็มครับ
<laughs> ไม่รู้เค็ม ต้องไปชิมน้ำครับ
นี่ลูกอะไรนี่ครับ
อันนี้ก็ ไถครับไถเกือบหลายที่แล้วครับไถนะครับนู่นไถนู่น โอเคครับวันนี้กลับมา
เขาถ่ายทำอาย
กลับมา ไถเตรียมปลูกเขาปลูกน้ำนะครับ คือต้องรีบไถเดี๋ยวเอ่อพอได้จังหวะมาปุ๊บอาจจะไถแปรอันนี้เขาเรียกไถดะ ไถแปรอีกทีนึงเพื่อเราก็หว่านเขานะครับ เราก็ไม่รู้เขา
ทำไมถึงรู้ครับเป็นคนเป็นเป็นคนชาวนามาก่อนนี่ครับ
ครับ คนครับคนคนก็นี่แหละครับ เราก็ไม่รู้ว่าฝนฟ้ามันจะตกต้องตามฤดูกาลไหมบางทีก็ไถหว่านไปก่อน ฝนตกมาอีกรอบนึงก็งอก ถ้ามันแบบตลอดต่อเนื่องมันก็โอเค แต่ถ้าเกิดมันไม่ไม่งอก <laughs> มันก็ตายก็ไถใหม่ครับครับ
นี่ลูกอายครับนี่ แดงๆนี่ลูกอายครับ
<laughs> กระทกโลกเอ้ยไม่ใช่
ใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่ครับ ต้นอายลืมไปครับโชคดีไม่ตั้งใจครับวันนี้อยู่ที่อำเภอโนนสูงของเราเองบ้านอะไรนะบ้านสำโรง สำโรงตำบล ตำบลตำบลอะไรตำบลจันอัดอำเภอโนนสูงของเราเองครับวันนี้วันที่สิบสี่มีนาคมครับเวลาประมาณสักห้าโมงเย็นประมาณนี้ครับสวัสดีครับโชคดีไม่ตั้งใจครับ